ค่ะ ตรงนี้นกพามาดูอีกแปลงนึงนะคะ ตรงนี้อยู่หน้าแปลงนะคะ อันนี้คือหลักหมุดแปลงนะคะ ลูกค้าค่ะ แปลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ยิงยาวไปถึงนู่นนะคะ หลังต้นต้นไผ่เป็นริมเออลำธารนะคะนะคะ ลูกค้า แล้วด้านนี้จะเป็นด้านหน้าอะค่ะ จากตรงตรงเสาหมุดตรงนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ยิงมาจากนี่ค่ะ ต้นสักนะคะ ตรงไปนู่นเลยนะคะ อันนี้ด้านหน้าจะเป็นถนน ถนนตรงนี้เป็นถนนสาธารณะแล้วนะคะ ลูกค้าคะเขายกให้สาธารณะเรียบร้อยแล้วนะคะ ถนนเนี่ยนะคะ แล้วด้านหน้านกก็จะเป็นรีสอร์ทล้อมรอบเลยนะคะนี่ค่ะ
ที่ดินหกไร่ครึ่ง
ยิงยาวเข้าไปนะคะ ค่ะ คืออันนี้เขาจะเป็นพี่น้องกันนะคะ เออจะมีหกไร่ครึ่งนะคะ ติดริมธารด้านหน้า แล้วก็เออสิบสองไร่นะคะ ติดริมธารยาวมาตรงนี้เลยค่ะ ถนนหน้าแปลงก็คือยิงยาวเลยค่ะ เป็นเนี่ยนะคะ เป็นถนนสาธารณะเรียบร้อยแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเออขนาดแปดไร่นะคะแปดไร่ตรงนี้มีบ้านพักตากอากาศสองหลังนะคะ ลูกค้า วิวเขาสวยมากเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ
ที่สำคัญมีที่งอก
ตรงนี้นะคะ เอ่อ ขายอยู่เหมาเหมาไปเลยนะคะสาม สามสิบล้านโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะที่ตรงนี้นะคะ มีที่งอกจากริมธารนะคะ เข้าไปอีกสองไร่ รวมๆเบ็ดเสร็จแล้วที่ตรงนี้ได้สิบไร่เลยค่ะสิบไร่เพียงแค่สามสิบล้านโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ เดี๋ยวนกพามาดูนี่ค่ะ บ้านก็สวยมากนะคะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ลูกค้าคะและด้านหน้าเขาปลูกต้นสักเรียงรายหมดเลยนะคะ เนี่ยเรียงรายเข้ามานะคะ โหวิวเขา วิวเขา วิวเขา เออ สามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ ลูกค้า เพราะว่ารอบหมดเลยอุ้ยต้นนี้ต้นอะไรอ่ะ สวยจังเลย ต้น ตะแบกเหรอ ใช่ไหมอ่า สวยมากเลยลูกค้า คือที่ตรงนี้เหมือนเหมือนเราอยู่เขาใหญ่แล้วลูกค้า จริง
ตัวบ้านยกสูง
นะคะ อันนี้พอตรงนี้มาปุ๊บแล้วลูกค้าอ่า ตรงนี้เป็นบริเวณรอบๆบ้านนะคะอ่าเขาปลูกต้นทุเรียนไว้นะคะ ต้นทุเรียนมีเยอะมากๆเลยค่ะ นับไม่ได้นะว่ากี่ต้นนะคะ แต่เยอะมากๆนะคะ ติดทางสาธารณะเนี่ยเนี่ยตรงประตูเนี่ยทางสาธารณะเลยนะคะ ลูกค้า
กดหยุดก่อนเดี๋ยวจะให้ข้อมูลเพิ่ม
และ ด้านข้างนะคะ นี่ค่ะลูกค้าค่ะ อันนี้จะเป็นอยู่โซนด้านหลังนะคะนี่ค่ะ นี่เป็นตัวบ้านนะคะ เป็นตัวบ้านพักตากอากาศนะคะ คือสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกหลังนึงเป็นหลังเล็กเดี๋ยวนกพาไปดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เขาล้อมรอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ อยู่ตรงสาลิกานะคะ ที่ตรงที่เขาปลูกบ้านเนี่ยนะคะ เขาจะยกสูงสูงระดับขึ้นมานะคะ ปกติเดิมๆแล้วมันเป็นที่ที่เขาปลูกหญ้าสวยงามแต่นี้เนื่องจากว่าเขาเอาทุเรียนมาปลูกเพื่อมูลมูลค่าของพื้นที่ดินนะคะ เพื่อให้เจ้าของคนใหม่เออได้มีผลไม้นะคะ เออในต้นสักนะคะ ลูกค้า แล้วจากจากตรงนี้ไปนะคะ ลูกค้าถึงถึงริมน้ำนู่นนะคะ จะเป็นเออที่งอกคล้ายๆรังผึ้งนะคะ ล้อมรอบบริเวณเลยนะคะ ลูกค้า เออที่งอกนะคะสองสองไร่เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ นะคะอันนี้เป็นโซนด้านหลังบ้านเลยค่ะนะคะ เหมือนอยู่เขาใหญ่จริงๆค่ะลูกค้าคะนี่ฟังเสียงนกร้องนะคะ อันนี้จะเป็นบ้านบ้านที่ที่นกบอกนะคะตากอากาศอีกหลังหนึ่งนะคะเขาจะทำเป็น เป็นระเบียงนะคะ ระเบียงเล่นนะ พื้นที่ในโฉนดนะคะคือแปดไร่นะคะแล้วก็ที่งอกนะคะสองไร่ เออเขาทำเหมือนบ้านพักตากอากาศนะคะลูกค้า นะคะติดลำธารติดภูเขานะคะ นะคะทำอ่ะเดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูจุดชมวิวข้างล่างนี่จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำแยกหญิงชายนะคะ เป็นห้องพัก เอ่อเนื่องจากว่าเจ้าของเขาไม่ได้อยู่เนาะลูกค้าเนาะ ค่ะ เนี่ยจะส่องกล้องไปไหนก็จะเจอแต่ แต่ภูเขานะคะอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูนะคะ อันนี้เป็นจุดชมวิว นี่ค่ะ อันนู้นลำธารเดี๋ยวได้ยินเสียงลำธารไหมเดี๋ยวนกพาไปดูนะคะเดี๋ยวนกพาขึ้นมาดูจุดชมวิวก่อนนะคะ นู่นฝั่งนู้นก็ติดนะคะ มันจะเป็นคล้ายรังผึ้งละค่ะจะเป็นลำธารติด นี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะคะ นี่น้ำไหลใสเย็น โอ้โห ใครหาที่ติดลำธารมาตรงนี้นะคะลูกค้า ต้นสักสวยๆนะคะ โอ้โหดูน้ำลูกค้า ปนุพาไปดูน้ำกันนี่ค่ะ สวยมากค่ะพื้นที่รวมแล้วรวมที่งอกแล้วนะคะสามสิบ เออสามสิบล้านสิบไร่นะคะติดลำธารติดภูเขามีบ้านพัก สวยๆนกพาไปดูกัน ตามมาค่ะ นี่ค่ะตอนนี้นกอยู่ของด้านหลังแปลงนะคะลูกค้าคะ อ่านี่จะเป็นพื้นที่ว่างนี่ลูกค้าเออเจ้าของที่เขาได้เอาทุเรียนมาลงไว้ให้สองร้อยกว่าต้นเลยนะคะ นั่นจะเป็นบ้านอันนั้นนะคะบ้านพักตากอากาศนะคะดูวิวเขาล้อมรอบนะคะ แล้วก็เป็นจุดชมวิวนะคะนี่ค่ะ นะ โหวันนี้น้ำ นี่ค่ะติดน้ำแบบนี้เลยนะคะ นะคะติดน้ำยาว
วันนี้ฝนตกน้ำเลยขุ่นนิดนึงนะคะ ปกติแล้วน้ำจะใสมากๆเลยค่ะ ราคาต่อรองกับเจ้าของได้เลยจ้า
อ่านุพามาดูฝั่งนี้นี่ค่ะ เหมาะกับที่พัก บ้านพักตากอากาศเป็นรีสอร์ทตั้งแคมป์นะคะแคมปิ้งนะคะลูกค้าโอ้โหเหมาะมากเลยค่ะ นี่ตรงนี้เขาจะทำเป็นศาลา เออมานั่ง เออ นั่ง meeting นะคะ <laughs> meeting แล้วก็ดู เล่นน้ำ โอ้โห น้ำ น้ำใส โอ้โห น่าเย็น นี่ค่ะลูกค้าค่ะ ตรงนี้พื้นที่ในโฉนดแปดไร่ได้ที่งอกอีกสองไร่นะคะ แล้วก็บ้านสองหลังนะคะ นะคะ แล้วก็ทุเรียนสองร้อยกว่าต้นนะคะ นะคะ เนี่ยที่จะอ้อมไปแบบนี้นะคะ ลูกค้าเนี่ยอ้อมนะคะ ติดติดลำธารอ้อมไปนู่นเลยนะคะ ด้านนู้นเลยค่ะนะคะ อ้อมไปนะคะ แล้วก็วิวเขาล้อมรอบนะคะ ลูกค้า อ่ะที่จะอ้อมหมดเลยนะคะลำธารนะคะ จะอ้อมที่เลยนะคะ ลูกค้า เพราะฉะนั้นเออทำจุดกางเต็นท์ได้ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่าทุกจุดที่ลูกค้าที่จะมาจุดกางเต็นท์เนี่ย สามารถเลือกเลือกวิวที่จะอยู่ใกล้กับธารน้ำได้สบายๆเลยนะคะ ลูกค้า พอเสร็จด้านนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวนกไปฟูดูอ้อมไปดูฝั่งนู้นนะคะ นี่ค่ะนี่อยู่ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆนะคะ เออน้ำน้ำล้อมรอบแปลงที่ดินเนี่ยนะคะ แล้วก็ที่ดินอยู่ตรงกลางนะคะนี่ค่ะ แล้วตรงนู้นก็เป็นนะนู่นนะเป็นเขาล้อมรอบแล้วก็เป็นน้ำนะคะ อ้อมอ้อมอ้อมแบบนี้เลยค่ะนะคะ อ้อมมาอย่างนี้เลยค่ะนะคะ โอ้โห นะคะ อ้อม เพราะฉะนั้นทำจุดกางเต็นท์ได้ยอดเยี่ยมเลยนกแนะนำเลยค่ะ จุดกางเต็นท์นะคะ เพราะว่าลูกค้ามาสามารถเลือกได้เลยนะคะ ทั้งแปลงจะเอามุมไหนนะคะ จะเอามุมวิววิวเขาล้อมรอบแปลง น้ำล้อมรอบแปลงเนี่ย สบายเลยค่ะ ไม่ต้องเสียพื้นที่เลยนะคะ ลูกค้านะคะ แล้วก็ส่วนข้างในเนี่ยก็มาสร้างรีสอร์ทเพิ่มเติมได้ หรือจะทำเป็นรีสอร์ท ผสมผสานกับสวนผลไม้ทุเรียนนะคะ ลูกค้า นะคะ ค่ะลูกค้าขาเป็นไงบ้างคะที่ตรงนี้อยู่สาริกานะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยค่ะ ที่ในโฉนดนะแปดไร่นะคะ แต่ได้พื้นที่งอกนะคะ อีกสองไร่เป็นสิบไร่ วิวเขาล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศา แม่น้ำนะคะ ไม่ใช่แม่น้ำค่ะเออธารน้ำไหลล้อมรอบเลยนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเลยนะคะ ลูกค้าคล้ายๆรวงผึ้งแบบนี้นะคะ ตรงนี้และด้านด้านกลางที่ดินนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่พัฒนาแล้วถมเรียบร้อยแล้วมีทุเรียนสองร้อยกว่าต้น แล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ลูกค้าคะร่มเย็นน่าอยู่ว่าเขาใหญ่สวยตรงนี้สวย perfect อะค่ะ น้ำดินลมภูเขานะคะ สมบูรณ์แบบเลยค่ะลูกค้าขาเหมาเหมาไปเลยค่ะสามสิบล้านโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนเลยค่ะการนะคะ ราคานี้คุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะคะเออลูกค้าสนใจจริงรีบตอบแม่นกด่วนๆเลยนะคะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า ห้า เก้า สอง สาม นะคะ ใครมาก่อนได้ก่อนนะคะ นักธุรกิจหรือเออคนที่อยากได้ที่แบบนี้นะคะ ที่มองหาอยู่มาเลยค่ะ คุณเจอแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ก่อนจากการนกขอฝากช่องนะคะ YouTube แม่นกที่ดินสวยแล้วก็เพจที่ดินราคาถูกใบแม่นกนะคะด่วนๆนะคะ มาก่อนได้ก่อนสวยจริงๆ มาชมมาดูก่อนราคาคุยกับเจ้าของเลยค่ะสำหรับวันนี้นกลาไปก่อนค่ะ